นะคะกระเป๋าแล้วก็กระเป๋าสวย
อ่ะคุณฟอสคุณแบงค์คุณฟอสคุณบุ๊กอ่ะ
สวัสดีครับ
แบงค์
สวัสดีครับ
เอานะเอามา
โอเค
อ่ะคุณ
ไปทำงานไปทำงานไปแฟนมีต
ทำงาน
ไปแฟน
เป็นไงครับ fan meet ครั้งแรกในที่นู่น
โอ้ก็แฟนๆแบบมาจากหลากหลายที่เลยเพราะตรงนั้นแบบเป็นยุโรปอะไรครับก็ไม่ได้มีแค่คนอิตาลีก็แบบมีคนเบลเยียมเยอรมันออสเตรียอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบมาจากหลากหลายที่เลยแล้วก็แฟนๆเนี่ยให้การต้อนรับแบบอบอุ่นมากก็ขอบคุณมากๆนะครับใช่แล้วเราเราก็ไปทำงานนะครับแล้วเราก็ได้ได้แวบได้แวบไปเที่ยวด้วยก็ถือว่าเป็นกำไรของเรา
อืม
ใช่
นอกจากแฟนๆให้การต้อนรับดีแล้ว อากาศเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้อากาศหนาวกำลังดีเลย
อากาศ
เขาบอกเป็นใจมาก
ครับ
เออ
ใช่คือตอนแรกอ่ะตั้งใจว่าแบบว่า
อากาศกำลังดีครับ
เออ
จะไปเจอหนึ่งองศาอ่าแต่สุดสรุปแล้วอ่ะไปเจอประมาณสิบห้าถึงสิบ
เออ เออ
สิบอืมประมาณสิบใช่
อ่าประมาณนั้น ใช่ซึ่งซึ่งเขาบอกว่าเราโชคดีมากนะจริงๆมันมันเป็นอากาศที่เที่ยวกำลังสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ซึ่งคุณสองคนก็ทำการบ้านไปอย่างดีมาก เรื่องเสื้อผ้านับผม
โอ้โหบุ๊กทำก่อนนั้นนั้น
เออ
สองอาทิตย์แล้วฮะใช่ใช่
อ่า
ยังไงไปบ้างขนไปกี่ชุดคุณบุ๊ก
บุ๊กขนไปสี่ให้ฟอสยืมไปหนึ่ง
อ่า เอ
อ่า
อ่าใช่
อ
แฟชั่นเซ็ตครบไหมที่เราเตรียมไป
นะครับ
แฟชั่นเซ็ตครบไหมที่เราเตรียมไป
ครบครับครบครบครบอ่า
อ่า
ฟอสเตรียมไปกี่ชุดครับ
ผมเอาไปสี่สี่สี่ชุดเหมือนกันครับแล้วยืมบุ๊กชุดหนึ่งแล้วผมแบบว่า
อ่า
one one day miracle
เออแต่เหมือนสุดท้ายคุณก็ไม่ได้ใช้เพราะคุณก็ต้องถอดที่ระเบียง
เออ
อ๋อ
เออ
เออ
ยังไงครับมันมันท้าลมหนาวอากาศมันไม่หนาวเหรอ
เออ ยังไงครับ
มัน
คะ
คุณ
ร้อนมันร้อน
อยากทำ
มันร้อนเหรอคะ
ร้อน
อยากทำ mission ใช่ไหม
เออ
ขอหน่อยฮะขอหน่อยนานๆไปครั้งแรกเลยดีกว่าได้ไปยุโรปก็เออ
เออ
ขอสักนิดนึงละวะอะไร
เขามี reference ในหัวไง
เออ คือต้องทำตามธรรมเนียมเหรอครับแบบใครไปยุโรปคุณจะต้องแบบถอดเสื้อที่ระเบียง
อ่าริมระเบียงมุมมุมสวย
ระเบียงแบบนั้นมันไม่มีในไทยไงฮะ
เออ
เราก็แบบอยากได้แบบประดับไอจีเราสักนิดนึงอะไรอย่าง
เออ
เออ
เงี้ย
เออคือทำการบ้านไปแล้ว
ใช่ครับ
เออแล้วคุณบุ๊กคุณล่ะคะคุณ
ตอนแรก
ครับ
ไม่มีถอดเสื้อริมระเบียงเหมือนเขาบ้างเหรอ
ปีหน้าแล้วกันครับ
อ่าทำไมปีนี้มันถึงไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยคุณ
เออ
ครับเพราะว่า enjoy eating ไปหน่อยฮะ
แต่คุณก็ฟิตหุ่น
เออ
ไม่นะเออคุณก็ firm เยอะอยู่นะเพราะว่าดูจากสตอรี่
ตลอดเวลานะ
story ไอ้
ไม่
ไปแล้ว
เรียกว่า
คล่องคล่อง
มาอะไร
เปล่า
อะไรอะไรติดคอ
มันคล่องคอแล้วมันแรปมากมันไม่แบ่งให้เรา
ว่าเอามาถึงเออแล้วมาถึงว่า
อ่า แต่คุณก็ฟิตหุ่นตลอดเวลานะคุณบุ๊ก
หรอ
เออ
บุ๊กส่วนมากแบบว่าจะฟิตสามเว้นเว้นหนึ่งเดือนอะไรอย่างงี้มากกว่าเออใช่ก็เลยแบบ
เออ
คุณอาจจะยังไม่ดีขนาดนั้น
เออ
ก็เลยหลีกทางให้คุณฟอร์ดไป
ฟอร์ดก่อนฟอร์ด
ตอนแรกถามแล้วว่าคือจริงผมผมถ่ายไว้สองแบบนะ
ไฟ
เออ
เฮ้ยบุ๊กลงอันไหนดีวะบุ๊กบอกลงถอดเสื้อไปเลย
เออ
เออ
เสื้อกล้ามเก็บไว้
ไม่ประเด็นคือใครถ่ายให้
เออ
ว่าบุ๊กถ่ายให้
อ่า
อันนั้นเราเหตุผลแล้วที่
ลูกเขาผมก็ถ่าย
คือเรารับผิดชอบเป็นหน้าที่ช่างภาพก่อน
เออ เออ ก็คือทั้งต้องต้องถ่ายแล้วก็ทั้งสกรีนด้วยว่าลงได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเหรอ
อ่าแล้วถามเขาเลยว่าไหนดีกว่ากันเนี่ยเขาก็เออเขาบอกเลือกให้ก็เออลงอันนั้นแหละ
เยอะ คุณบุ๊กยากไหมครับการที่เป็นช่างภาพให้กับคุณฟอส
จัดมุมจัดแสงอะไร
เออ
การบีบบีบงานบีบงาน
ไม่ยากไม่ยากจริงๆแบบ
เออ
จริงๆแถบแถบนู้นอ่ะประเทศเขาแสงสวยอยู่แล้ว
เออ
ใช่มันก็ถ่ายง่ายครับ
อืม
จริงๆถ่ายอะไรก็สวยอ่ะเอาจริงๆไปโรมครั้งเนี้ย
อ่า เราไม่ชินไงเราไม่เคยเห็นอะไรแบบนั้น
หรือว่า หรือว่าในแบบมันดีด้วยหรือเปล่าคุณเออ
เออในแบบดีหรือเปล่า
นี่สมองไหลกันปะเนี่ย
ไม่ประเด็นคือ
จะชงเข้าให้ได้เลยนะเนี่ย
เอาดีเป็นเป็นที่ในแบบหรือเปล่า
เออเป็นที่เป็นที่ในแบบหรือเปล่ามัน
อันนั้นแน่นอนอยู่แล้ว
แบบ
เออ
เขาเขาหล่ออยู่แล้วอ่ะ
ของเราก็ต้องดีประมาณนึงเออไม่งั้น
เออ
ไม่ต้องทำ
ถอดก็อาจจะ drop ได้อ่า
เออไม่ต้องถามบุ๊กอีกแบบหนึ่งที่ถ่ายไปสองแบบใช่ป่ะอีกแบบหนึ่งที่ถ่ายก็คือยังไงอ่ะ
อ่า อันนี้มันเลิศกว่า
เออ
เออ ขอ อันนี้มันเลิศกว่า
อีกแบบใส่เสื้อกล้าม
อ๋อ
บอกให้ถอดไปเลย
อะไรลบทิ้งลบทิ้งไป
ถอดไปเลย
เออครับผมใช
เออ
แล้วเห็นมี่บ่นแบบปวดหลังปวดลงปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยในรูปเออยังไงเห็นมี
อ๋อ
เขาเขาเขา
ภารกิจทำอะไร
อ่าขำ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 ใช
มันมี่คิดคอนเทนต์มาบอกว่าเออ
เออ
เออไป
เราไปแบบแลนด์มาร์กไหนเนี่ยเอออุ้มกูไหมแล้วก็แบบถ่ายคอนเทนต์เล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
ว้าย
เขาเป็นคนคิด
หนักไหมหนักไหม
มันไหว
เออ
โอ้ไหวอะไรอุ้มอยู่สองวิผ่านกล้องปุ๊บวาง
เออ
เอ้ากูจะให้กูถึงเป็นนาทีเนี่ย
เออ
บ้าปะเนี่ย
ทำไมทำไมถึงคิดคอนเทนต์แบบนี้
ไปไปเห็นมาแล้วเฮ้ยมันน่ารักดีอะไรเงี้ยเออใช่ใช่
เออน่ารักดี เขาเหมาะกับคู่ของเราดี
ใช่ใช่
ก็ดีก็ดี
เออเห็นปะล่ะ
รอบหน้าเดี๋ยวให้อุ้มมาทำด้วย
อะไรนะครับ
รอบหน้าอุ้มมาทำด้วย
ได้เลยครับผม
อุ้มฉันเหนื่อยร้อนในร้อนแล้ว
รอบหน้าเป็นคิวของคุณ
เออแผนหน้าแผนหน้า
คุณบุ๊ก คุณบุ๊กแล้วใช่ไหม
อ่า
อ่าคุณมันต้องเป็นตากล้องคุณบุ๊กใช่ไหมคะ
ครับผม
เออ
เดี๋ยวผัดผัดกันถ่ายเดี๋ยวผัดกันถ่ายอะไรเงี้ย
วางคอนเซ็ปต์ไปคร่าวๆไหม
เออ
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 อันนี้ถอดบนอันนี้ถอดล่าง
โอ้
เฮ้ย
ไม่มีไม่มี
ว้ายนักข่าวไปแล้วนักข่าวไปแล้ว เอาแล้วหมดยัง
เออ
กลับมาที่เรื่องของแฟนมิตเราบ้างดีกว่า
เออ
เตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว
เออเป็นไงที่
เออความพิเศษเป็นยังไงบ้าง
ชื่ออะไรวะ
อ๋อ
โอลิเฟนใช่ไหมฮะ
Only Friends fan meet Only Friends
เออ เออเออ
อ่าก็ก็ครั้งแรกที่ไซตามะครับใช่
fan meet ครับใช่ ก็ ใช่ญี่ปุ่น
ใช่ก็วันที่เก้านี้แล้วยังไงก็ฝากด้วย
อืมใช่
ใช่แต่ว่า
เขาบอกว่ามีไฮไลท์เซอร์ไพรส์
เฮ้ยรู้มาจากไหน
มีครับ
เขา
ไม่มี ไม่มีไม่มี
เสียงสูงทำไม
อ่ะก็รอรอรอตามได้ครับก็วันเสาร์เออวันวันวันที่เก้าครับผมใช่แต่ว่าเดี๋ยววันที่เจ็ดนี้เราก็ต้องบินไปแล้ว
ใช่
แฟนๆก็คือมีการติดแท็กรอแล้วอ่ะ
ใช่หรอไม่เห็น
เออ
ยังไม่เห็นเลยมียังไม่เห็น
โมแล้วนี่
ลองดู
ใช่หรอ
ลองดูลองดู
มันมีกลุ่มลับ
จริงหรอ
แล้วอยากจะย้อนกลับมาแฟนมีตที่อิตาลีนิดนึง
อ๋อ
ครับผม
อ๋อ
ไปอิตาลีอีกแล้วเหรอ
เป็นเป็นไงบ้างเออพูดนิดนึง
แสดงว่านี่ไม่ได้คุยกันมาแน่เลยนะ
เอาสารภาพ
เมื่อกี้เห็นงุ้มยิ้มกันอยู่
ไม่ตอนแรกคุยกันแล้วพอปล่อยกันเทยดื่ม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เรามารีวิว
อ๋อ
เอาใหม่
แฟนมีตอิตาลีกันนิดนึงดีกว่าเออ
อ่าเป็นยังไง
เพราะแฟนๆแฟนๆน่ารักมาก
ใช่ใช่
เออแล้วก็
บวกรถ
แฟนๆก็เหมือนแบบรอรอพวกเรามามาสักพักแล้วเพราะว่า
ค่ะ
เขาว่าเป็นแฟนซีรีส์ Only Friends เลยก็กระแส Only Friends มันมันดันไปเปิดตลาดบ้านเขาได้ด้วยเราก็แบบดีใจ
อ่า
อืม
มากที่ได้เป็นคู่แรกของ จี เอ็ม ที วี ซึ่ง
อืม
เราก็ลอง insert ถามเขาแล้วว่าเออถ้าพวกเรามารอบหน้าเนี่ยสองคนเนี่ยอาจจะแบบเหงาไปไหมอ่ะถ้าแบบอยากให้แก๊ง
research
Only Friends มาด้วยไหมอะไรเงี้ยเขาก็แบบกรี๊ดกันลั่นเลยเลยใช่
เออ ไปอ้อนๆเขาแหละ
ไปอ้อน
ไป
เออ
เขาใช่ก็เขาก็แบบอยากอยากอยากให้มากันอีกอะไรเงี้ย
อ้อนเขาแหละเออ ถ้า ใช่ใช่
แล้วคู่เรามีน้ำตาบนเวทีอีกไหมเพราะคู่เราก็ขึ้นชื่อแบบเรื่องสื่ออารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วจะ
ไม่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 ไปนั่งไปนั่งเถียงกันบนเวทีด้วย
รอรอ
หรอ
เออไปนั่ง
เพลงอะไรไม่รู้ครับ ไม่เปื่อยเลย
แต่แต่ว่าจริงๆแบบเป็นบรรยากาศที่สนุกมากๆเลยครับจริงๆเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า สิ่งที่เราคิดไว้ว่าเออวัฒนธรรมยุโรปเขาอาจจะไม่ได้เฮ่เฮ่เฮ่เหมือนบ้านเราอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่เราไปเจอคือแบบโอ้โหเขาลุกขึ้นเขาตบมือเขาแบบ
เออเออ หรอ
เออเขาต้องพูดว่าเขาร้องไม่ได้เขาก็พยายามจะร้อง
อืม
ส่วนถ้าเขาร้องได้เขาตะโกนเลยอะไรเงี้ยอืม
เออ
คือตอนแรกเราเข้าใจว่าแบบคนฝั่งยุโรปอาจจะ
ใช่ซึ่งแบบ
privacy ค่อนข้างสูงไงเพราะว่า
อ่า
อ่าใช่
ไม่รู้ว่าเราเราที่เราได้ยินมาอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคพอมันเป็นงานงานที่เขาตั้งใจมาเป็น
ว่าเป็นอย่างนั้น
fan meet เขาก็แบบ joy สนุกใช่
จอยแต่ว่าตอนแรกเราก็มีความแอบเครียดพอสมควรในการก่อนที่จะเตรียมตัวไปถูกต้องปะ
เรียกว่าตื่นเต้นดีกว่า
เขา เราก็เออเออแฟนๆเขาจะเป็น feel ไหนนะเราก็อยากรู้อะไร
เออ
ใช่ใช่
เงี้ยเออจะมีใครมาไหม
ใช่
อืม
ไปเสร็จก็คือมาเต็มเลยแบบเต็มเลยเลยผมก็ตกใจมาก
เต็มเลย
เห็นเมื่อกี้บอกว่ามี moment เถียงกันบนเวทีด้วยใช่ไหมคุณคุณ
เออ
จำไม่ได้จำไม่ได้แล้วแล้วไม่มีใครอัดคลิปไว้ด้วยนะจำไม่ได้แล้วเออ
ไปเถียงอะไรกัน เออ
เถียงอะไรผมผมก็จำไม่ได้
เออจำไม่ได้
เออ
มันเถียงเรื่อยเปื่อยอ่ะ
บางทีความสนิทกันอะไรเงี้ยบางทีแบบเฮ้ยไม่เอาสิเอาแบบนี้ดีกว่าเอาแบบนี้ดีกว่ามันตีกันไหม
เออ
ด้วยความที่เรากล้าพูดด้วยแหละพอเราแบบว่า
อืม
เออพอมันเขาเรียกว่าเออความสนิทมันทำให้บางทีเราแบบ บางทีมันก็เถียงกันจริงนะเออคือแบบมันเหมือนเรากล้าพูดทุกอย่างออกไปอะไรเงี้ยเออใช่ใช่
เออ อืม อืมหยุ่มกันบ่อยไหมคู่คุณด้วยความที่มันสนิทกันแล้วเป็นเพื่อนกันด้วยอย่างเงี้ย
หยุมบ่อยแต่หายง่ายก็แค่แบบ
เออ
แป๊บๆลืมๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
อืม
ชอบคิดคนละแบบเฉยๆชอบคิด
เออใช่ใช่
เออ
คนละแบบ
ส่วนมากใครเป็นคนง้อคุณ
มันมันก็
แบ่งแบ่งกันนะเนาะ
หายเองเหรอหายอัตโนมัติเหรอ
เออมันมันไม่
เออ
มันมันหยุมแบบอะไร
อะไรเรา
เออ
ครับมันก็
มันหมั่นเคี้ยวเหรอ
ความเชื่อใครความเชื่อมันแล้วเราก็มาโต้วาทีแข่งกัน
เออ
เออแล้วส่วนมากใครชนะ
อ่า ก็ส่วนใหญ่ก็มันก็เป็นผมอ่ะ
อ่
เออ
เออ
า
เคยทะเลาะกันแรงแบบว่าแบบไม่คุยกันนานมากสุดกี่วันคุณ
โห
ไม่ได้ในวันนะเป็นเดือนนะ
จริงเหรอ
เออ
จริงปะ
เป็นเดือน
นานแล้วนานแล้วนานแล้วเรื่องนี้นานแล้วใช่ใช่
หลายเดือนใช่ไหม
แล้วแล้วมันทำให้การทำงานมันยากขึ้นปะหรือว่ามีผลไหมอ่ะ
เออพอแบบว่าไม่คุยกันเป็นแบบหลายเดือนอย่างเงี้ยคุณ
ไม่มีครับเพราะ
อืม
งานเราแยกได้ไง
เออพอ
เรื่อง
เออ
เข้า
ส่วนตัวเราเก็บไว้
พอเข้างานปุ๊บคุณห้าสี่สามสองคุณว่าเข้าหน้ากันเลยเหรอเออ
เออ ตอนนี้ทะเลาะกันอยู่ไหมเนี่ย
เออ
ตอนนี้ปะเนี่ยตอนนี้ปะเนี่ย
ทะเลาะกันไหมเนี่ย
ไม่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 มีใช่
ไม่มีครับตอนนี้ไม่มีไม่มี
เออ
ใช่
เออ
ไม่ส่วนมากเรื่องที่ทะเลาะกันแบบมันเป็นเป็นเรื่องอะไรส่วนใหญ่อะ
มันเป็นแบบว่าถ้าเป็น feel มันก็เหมือนกับคนทั่วไปที่แบบมันอยู่พอเป็นทำงานด้วยกันใกล้กันมากก็แบบเรื่องเรื่อยเปื่อยแบบเรื่องเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยครับอะไรอย่างเงี้ยเรื่องที่มันแบบหนึ่งรอบสองรอบสามรอบมันยังมีอีกมันก็เลยแบบเราโตแล้วไงเราก็แบบไม่ค่อยอยากจะพูดเลย
เคยมานั่งกอดคอปรับความเข้าใจแล้วร้องไห้ด้วยกันไหม
เฮ้ยนี่อ่ะร้องไห้เลย
แล้วกอดคอ
โอ้จังกล้า
จริงเหรอกอดคอ
น้ำตามึงไหลอย่าง
ใคร ใครร้องก่อน
มันก็ไม่ได้เชิงร้อง
ผมว่าฟอสร้องก่อน
ไม่มีไม่มี
เออ โอ้โห
เคยไม่เคยไม่เคยร้อง
ออกตัวแรงมาก
เออ
น้ำตาจระเข้ผมอะ
เออน้ำตาจระเข้
มีแต่คนเนี้ยกอดคอยร้องรักกูเปล่า
เออ
เออ แสดงว่ามี
หน้าบุ๊กเหมือนมีอะไรอยากอยากจะ
เออมีอะไรจะพูดบุ๊ก
แก้ไขเออ
ผมมีคลิปด้วยแต่ผมลงไม่ได้
เออ
เหนื่อยเถียงนะเอาจริง
แต่ผมเป็นคนมีหลักฐานไงเออเออ
เออ
อ่ะรอบนั้น
ยังไงครับบุ๊กยังไงครับบุ๊ก
เอาสิเอาสิ
แต่ส่วนใหญ่บุ๊กบุ๊ก
พูดสิ
ฮะ
ชอบยอม
พูดสิคะ
บุ๊กยอมอะยอมเขายอม
เออ
อุ้
เขา
อืม
ยอม
ยตายโห
ยอมยอม
ง
ทำไมบุ๊กทำไมบุ๊กชอบยอมยอมเพื่อให้ปัญหามันจบหรือว่ายังไง
เออใช่ใช่คือบางทีมันเถียงเถียงกันเล่นๆอย่างเงี้ยบางทีมันเถียงกันจริงไงเออเราก็เริ่มรู้แกวแล้วก็เออยอมเขาไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
กี่ปีแล้วกับมิตรภาพของเราสองคนจนถึงทุกวันนี้คุณ
เออ
ตอนแรกเข้าใจว่าสิบหก
เออ
อ่า
แต่มันมีไปงานนึงเรามานั่งคิดคำนวณกันจริงๆอะยี่สิบสามครับ
โอ้โห
ใช่คือมันตลกตรงนี้
อนุบาลอนุบาลหนึ่งสามขวบอนุบาลสองสี่ขวบแล้วก็ลบไป
อืม
ใช่
เลยฮะก็นั่นแหละคือที่รู้จักกันมา
อืม คือตอนนี้คือรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วนะคุณสองคนอ่ะ
อ่าใช่ใช่
ใช่รู้รู้มือแล้วรู้มือแล้ว
รู้รู้มือแล้ว
อุ้ย
แล้วเขาสู้มือไหม แล้วเขาสู้มือ
พี่คิดเยอะนะ
อย่านะ
หนูอย่าพูดอะไรเยอะ
อย่าพูดคำแบบนี้ออกมา
กระเทยมันคูณเยอะ
เออ เออไม่แต่กับเขาอยู่กันมาเกินค่อนชีวิตเนาะ
เออ
เออ
แปดสิบแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ครับ
เออแปดสิบเออแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์
จะเอาสามเปอร์เซ็นต์มาจากไหน
คำนวณไปตัว คำนวณเป็นตัวเลขเลยอ่ะอายุไรอายุอายุเรียกเรียก
เออ
ก็ support แต่
มา
เออ
ก็ support กันไปเรื่อย
อ่ะมาถึงทุกวันนี้คุณประสบความสำเร็จด้วยกันนะคู่คุณอยากจะบอกอะไรที่อยาก
เออที่มัน
ไม่เคยอยากจะบอกกันเลยที่
มันจับมือกับ
โอ้ยไม่บอกตรงนี้ไม่บอกตรงนี้ขอร้อง
โอ้
อยากฟัง
เผื่อมันมีซีนเผื่อมันมีซีนน้ำตาไงคุณบุ๊ก
ไม่ไม่เอาไม่เอาเขินเขิน ไม่เอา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 
เหรออ่ะคุณคุณบุ๊กเขาไม่บอกคุณฟอสอยากจะบอกอะไรเขาไหม
มึงอย่าซ่า
เออ
อย่าบังอาจมาเล่นกับพ่อ
เออ เออ รักกันจริงไหมเนี่ย รักกันจริงไหมเนี่ยเออ
คอนเทนต์
ๆเออ
อ่ะพี่นก
อ่ะคุณรถค่ะ
เรื่อง
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วจะ
ครับผม
กีฬากันแข่งกีฬาเป็นไงบ้างเออขายหน่อยขาย
อ่ะกีฬากีฬา
อ่าก็วันที่ยี่สิบ
หน่อย
มือเป็นไงบ้างนิ้วอะไรอย่างเงี้ยซ้อมไปถึงไหน
สาม อ่ะ
เออซ้อมก่อน
แล้ว
ก็ยี่สิบสามธันวานี้นะครับก็
อะซ้อม
เอออาการนิ้วซ้นก็เริ่มดีขึ้นแล้วใช่ใช่แต่ว่ายังยังกลับไปซ้อมไม่ได้เพราะว่าแบบเหมือนมันยังกำไม่สุดอะไรเงี้ยผมก็กลัวว่าแบบถ้าโดนอีกมันจะหนักกว่าเดิมเออใช่ก็เลยต้องพักซ้อมไปก่อนครับ
คิดว่าจะทันไหม
ทันทันคิดว่าทันเพราะว่าบุ๊กก็ไปแบบ follow up ตลอดอะไรเงี้ยครับใช่
แล้วกีฬาอื่นๆล่ะได้ไปแอบดูเพื่อนๆซ้อมบ้างไหมคะ
เออไม่ได้ดูเลย ใช่ไม่ได้ดูเลยแต่ว่าแต่ว่าทีมทีมสีดำอะครับบาสเกตบอลก็ก็นัดซ้อมกันเรื่อยๆครับ
อ่า
อืม
ใช่แต่ว่าบุ๊กก็อาจจะไม่ได้ไปซ้อมกับเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ขอขอขอจอร์จพักไปก่อน
คุณหมอว่าไงบ้างไหมต้องต้องพักนะ
หมอบอกว่ามันโซนครับแบบเหมือนเอ็นมันอักเสบใช่แล้วแบบว่าเราก็พยายามใช้ให้น้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ยังไม่ได้กำหนดเวลาใช่ไหมว่ามันต้องนานเท่าไหร่
ใช่ใช่
รอดูจากกล้ามเนื้อของเรา
ใช่ใช่ครับใช่
แล้วคิดว่ามันจะทันวันที่ยี่สิบสามป่ะ
ทานแหละทานแหละก็ยี่สิบสามทานแหละ
ทันแหละ เออ
เออเพราะ
แล้วคนนี้ล่ะคะ
นี่มันก็พอมันกำได้แล้วล่ะครับแต่ว่าถ้าสมมติเราอย่างเงี้ยมันจะเจ็บ ใช่
แล้วคนนี้ล่ะคะ
โค้ชไม่ลงสนามครับ
เฮ้ย
เอ้ย
ผมศึกษาแทคติกอย่างเดียว
<laughs>
ถ้าผมถ้าผมเล่นเดี๋ยวผมเก่งเกิน
อ่าก็อยากให้ทุกคนแบบเล่นใน basic เท่าๆกันเออ
ให้มันสูสีดีกว่า
เออถ้าเราลงเล่นล่ะ
เราชนะแน่นอนฮะ
โอ้ยเอาพูดแล้วนะ
เราเหรอ
ผมเนี่ยแหละครับ
เออแต่เราก็จะไป
ลงลงอะไรลงกีฬาอะไร
ลงกีฬาอะไรผมก็เก่ง
เปตอง
ชักเขยอ
ดีดลูกแก้ว
เออ
อันนั้นไม่ได้กีฬาค่ะแต่ว่าเอาไปสนุกแน่นอนเนาะ
ใช่ใช่ครับ
นอกจากกีฬาเขาจะมีมินิคอนเสิร์ตใดๆด้วยเออความสนุก
อ่ะมีมินิคอนเสิร์ตใช่ครับใช่มีโชว์ด้วยแบบว่าใครที่มาก็รับรองว่าสนุกแน่นอนไม่ได้แบบไม่ได้มีแค่กีฬาก็มีแบบคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตมี talk ด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
โอเค
อ่าโอเค
โอเคค่
โอเคจ้
โอเค insert หน่อย
ะ
า
ค่ะ
ขอบคุณครับ
จ้า
เป็นการสัมภาษณ์
เรื่องขายของเนี่ยเงียบไปนะ
อะไรนะ
เรื่องขายของเนี่ยเงียบไปนะ
อากาศมันร้อนมาก
มึงแรปมึงแรปแบบแรปแบบ
คล่องเลยไหม
มึงแรปกันเร็วมาก
ขอบคุณแชมป์นะ
สีแดงนะ ตรงกลางนะหนึ่งสองสามสองกล้องนี้นะสองกล้องนี้สองกล้องนี้หนึ่งสองสาม กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม
เอาเอาให้นักข่าวกิน
เก่าแรปเป็น
วิดีโอวิดีโอที่ทำนี่
เอาวิดีโอ
วิดีโอเหรอ
วิดีโอ insert insert
ถ้าตรงนู้นคือ insert วิดีโอลูก
ผมมองกล้องช่องวันที่มีไฟนิดนึง
อันนั้นไม่มองเลย
มันเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันตกงาน
อ่ะกล้องนี้หน่อยลูกกล้องนี้หน่อยกล้องนี้หน่อย
ต้องบอกว่านี่นะครับ
หนึ่งสองหนึ่งสอง
เป็นผู้หญิงที่ทำอะไรอ่ะ
อันนี้ภาพนิ่งหรือว่าวิดีโอครับ
อันนี้ภาพภาพนิ่งลุกภาพนิ่งลุกหนึ่งสองสาม
อ่า
โอเค
แต่ของพี่ดุกดิกได้ดุกดิกได้ดุกดิกได้ เดี๋ยวขอยืมหน้าไปให้หมอด้วยนะ
อะไรนะครับ ยืมหน้าให้หมอ
อ่ะของพี่ดุกดิกด้วยลูกอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอพี่ขอกินขอกินโอเคเรียบร้อยอุ้ยมาดามกล้วยสวยมาก เป็นอะไรเรา
ให้กูถ่ายภาพงานถ่าย
ลงงานก่อน
อ่ะโอเคได้เรียบร้อยจ้าขอบคุณค่ะ
ที่ไหนเร็ว
ใครเมา